สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปล IG Story ของพี่นุชถึงเชล่านะคะ รวมทั้งข้อความในโปสเตอร์ที่เชล่าเขียนให้พี่นุชด้วยค่ะ IG Story อันนี้พี่นุชเขียนเป็นภาษาโปรตุเกสเพื่อเชล่า เพราะคนบราซิลใช้ภาษานี้ค่ะ พอเรากด translation ก็จะขึ้นแบบนี้ แปลได้ว่า เป็นเกียรติและเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้เล่นกับเธอ สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ฉันเสียใจที่จะไม่ได้เห็นเธอในสนามอีกต่อไป ฉันจะคิดถึงเธอมากๆนะ ฉันขอให้เธอได้พบเจอสิ่งที่ดีที่สุดนะ กัปตันของฉัน รักเธอนะ เชล่าตอบว่า ฉันโชคดีมากๆเลยที่ได้มีเธออยู่ในทีมตลอด 3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ขอบคุณนะ รักเธอนะ พร้อมอีโมจิธงชาติบราซิลและไทยคู่กัน และรูปหัวใจสีฟ้า ซึ่งเป็นสีของทีมที่พี่นุชและเชล่าอยู่ด้วยกันใน week ที่ 4 ซึ่งเป็น week สุดท้ายที่เชล่าเล่นก่อนอำลาการแข่งขัน ซึ่งพี่นุชก็ได้มาคอมเมนต์บอกรักเชล่าย้ำอีกครั้งค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่เป็นของที่ระลึกในงานอำลาเชล่านะคะ เชล่าเขียนให้พี่นุชว่า นุชซี่ Play with you was a dream come true. My first stop always. You are the best. แปลได้ว่า การได้เล่นกับเธอเหมือนฝันที่เป็นจริง เธอเป็นคนแรกที่ฉันเลือกเสมอ เธอยอดเยี่ยมที่สุดเลย นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่นุชและเชล่านะคะ ก็ขอให้พี่นุชชวนเชล่ามาเที่ยวที่ไทยด้วยนะคะ